ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ปกป้องตัวคุณ และคนที่คุณรักด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สำหรับป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งเสื้อสำหรับฉลองเทศกาล มีเซ็ตสำหรับครอบครัวและสุภาพบุรุษ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อเลือกซื้อเลย
สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยมึงก็เฮ็ดไปทั่วทีมเนาะพี่น้องอันมึงเฮ็ดไปทั่วทีมอีหลีครับกูละเงิด ช่วยเกมรุกด้วยโอนาน่าโพแนะเพื่อนตอนแมนยูเล่นลูกฟรีคิก มีคลิปให้ดูด้วยนะครับ เป็นทุกอย่างให้ทีมจริงๆนะฮะโอ้ยเฮ็ดไปทั่วทีมต่างหากอองเดโอนาน่านะครับในด่านแมนยูขึ้นมาช่วยนะเพื่อนร่วมทีมตอนได้เล่นลูกฟรีคิกในเกมพบกับฟูลแลมแม้มันจะต้องออกห่างจากหน้าปากประตูของตัวเองก็ตามนะครับอันเขาชกบอลใดเขาโตกลับยิ่งเข่ามึงได้ได้บอกปวบมึงเลยอองเดโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูแมนยูวิ่งขึ้นมานะเพื่อนร่วมทีมตอนที่ปีแสดงได้จังหวะลุ้นประตูจากลูกฟรีคิกระหว่างเกมที่ทีมของเขาบุกไปชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ นะฮะ ในช่วงหนึ่งของนัดดังกล่าวนะครับแมนยูได้ลูกฟรีคิกตรงแถวริมกรอบเขตโทษของฟูลแลมซึ่งบรูโน่ ฟอร์นันส์กับฮามัดดิยาโลยืนอยู่ตรงลูกบอลโดยมีรามุนเฮลุนกับฮาริเมกวายไปยืนใกล้ตรงบริเวณที่นักเตะของฟูลแลมตั้งกำแพงอยู่เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับเจ้าถิ่นนะครับท่านี้นะครับจังหวะนั้นโอนาน่าวิ่งจากปากประตูของตัวเองมาอยู่ตรงริมเส้นในจุดที่เลยเข้ามาอยู่ในฝั่งของฟูลแลมนิดหน่อยก่อนที่จะตะโกนแนะนำพร้อมทำสัญญาณมือราวกับว่าช่วยบอกว่าฮอยลุนกับแม็กไกวร์ควรที่จะยืนยังไงอีกด้วยหลังจากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปอยู่ในแดนของตัวเองช็อตดังกล่าวทำให้แฟนบอลแสดงความคิดเห็นกันหลายอย่างอย่างเช่น ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยเขาทำอะไรโอนาน่านี่เป็นคนตลกจริงๆและฉันเคยเห็น เอมี่มาเตเนสผู้รักษาประตูของวิลล่าก็ทำแบบนี้เหมือนกันเมื่อไม่กี่ซีซั่นก่อนฉันคิดว่าเขาช่วยแนะนำกำแพงของแมนยูว่าต้องทำยังไงเพื่อที่จะขวางมุมมองของผู้รักษาประตูนั่นแหละเป็นต้นนะครับโอ้ยบักหามเงยเหตุไปทัวทีบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันแสดงตลก ด่วนแมนยูเสียดายไหมมาร์เซียลครับระเบิดฟอร์มเทพโชว์ผลงานอันร้อนแรงกับ อี เอ เค เอเทนหลังอำลาแมนยู อองโตนี่มาร์เซียลนะครับอดีตดาวยิงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโชว์ฟอร์มเก่งให้กับต้นสังกัดใหม่อย่าง อี เอ เค เอเทนในลีกกรีซหลังย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มาร์เซียลไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องจนทำให้เขาต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมในที่สุดอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการย้ายมาค้าแข้งในลีกกรีซจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับมาร์กซิยาลเขากลายเป็นกำลังสำคัญของ อี เอ เค เอเทนทันทีโดยล่าสุดเพิ่งทำประตูชัยช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะและขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนซึ่งตามหลังจากฝูงเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น มาเซียลกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งครับแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนรู้สึกเสียดายที่สโมสรปล่อยตัวเขาออกไปโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเห็นฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของเขาในตอนนี้หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้มาร์เซียลประสบความสำเร็จกับ เอ อี เอ เค เอ เทน คือการที่เขารักษาความฟิตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งแตกต่างจากสมัยค้าแข่งกับแมนยูที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาการเจ็บรบกวนตลอดระยะเวลา เก้า ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด มาร์กซิยาลนะครับมีสถิติบาดเจ็บรวมกันถึง ยี่สิบสาม ครั้งทำให้เขาต้องพลาดลงสนามไปมากกว่า หนึ่งร้อยแปด นัดแม้ว่าแฟนบอลปีศาจแดงจะเสียดายที่ต้องเสียมาร์กซิยาลไปแต่การตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีมก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทั้งสองฝ่ายในเวลานี้มาร์กซิยาลกำลังมีความสุขกับการค้าแข่งในลีกอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เดินหน้าต่อไปภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อย่างลูเบนอมริมนะครับ แรชฟอร์ดซอแววอลาแมนยูหลังอมริมจวกยับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดกับแมนยูดูเหมือนจะริบหรี่ลงทุกทีทุกทีแล้วหลังจากรูเบนอมริมผู้จัดการทีมออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเขาอย่างรุนแรง แรชฟอร์ดไม่ได้ลงสนามกับปีศาจแดงเลยนะฮะนับตั้งแต่เดือนธันวาคมโดยเกมล่าสุดที่แมนยูเอาชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ เขาก็ยังคงต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมที่บนอัฒจันทร์ อมริมนะครับได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมดังกล่าวถึงสาเหตุที่แรชฟอร์ดหลุดจากทีมของเขาโดยชี้ไปที่ทัศนคติในการฝึกซ้อมของนักเตะยังไม่ดีขึ้น เหตุผลก็คือการฝึกซ้อมวิธีที่ผมมองว่านักฟุตบอลควรทำในการฝึกซ้อมและในชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆวันทุกๆรายละเอียดดังนั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอมริมกล่าวเท่านั้นยังไม่พอนะครับกุนซือชาวโปรตุเกสยังกล่าวอย่างเผ็ดร้อนว่าผมจะให้มอร์เก้วิลทัสโค้ชผู้รักษาประตูลงเล่นแทนผู้เล่นที่ไม่ทุ่มเทเต็มที่ทุกวัน คำพูดดังกล่าวยิ่งตอกย้ำกระแสลือที่มีว่ามาคัส แรชฟอร์ดกำลังจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยมีบาร์ซ่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมแม้อมริมจะยืนยันว่าประตูสู่ทีมชุดใหญ่ยังคงเปิดกว้างสำหรับแรชฟอร์ด หากเขากลับมาทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่จะมาถึงจุดแตกหักแล้วการย้ายทีมในเดือนมกราคม จึงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายและเป็นการปิดฉากชีวิต ยี่สิบ ปีในรั้วปีศาจแดงของแรชฟอร์ดอย่างน่าใจหายนะครับ แรชฟอร์ดส่งข้อความห้าคำนะครับหลังอโมริมเหน็บอยากส่งโค้ชวัย หกสิบสาม ปีลงเล่นแทน มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนยูนะครับโพสต์ข้อความสั้นๆว่าขอแสดงความยินดีกับชัยชนะนะเพื่อนหลังเกมที่ปีศาจแดงบุกเฉือนชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของลิซันโดมาร์ติเนส ชัยชนะเรื่องนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าของแรชฟอร์ดที่ยังคงไร้ชื่อเป็นเกมที่ สิบเอ็ด ติดต่อกันแล้วโดยรูเบนอมริมผู้จัดการทีมปีศาจแดงยังคงยืนยันว่าสาเหตุมาจากทัศนคติของนักเตะในการฝึกซ้อมยังไม่ดีขึ้น มันเป็นเหตุผลเดิมๆเสมอนั่นก็คือการฝึกซ้อมในทางที่ผมมองว่านักฟุตบอลควรปฏิบัติตัวอโมริมกล่าวมันเกิดขึ้นทุกวันในทุกรายละเอียดถ้าสิ่งต่างๆไม่เปลี่ยนแปลงผมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นยังไม่พอกุนซือชาวโปรตุเกสยังกล่าวอย่างเผ็ดร้อนอีกว่าคุณคงเห็นแล้วว่าบนม้านั่งสำรองเราขาดความเร็วไปนิดหน่อยแต่ผมจะให้โค้ชผู้รักษาประตูในวัย หกสิบห้า ปีลงเล่นก่อนผู้เล่นที่ไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่ในแต่ละวัน แม้จะไร้ชื่อในทีมแต่แรชฟอร์ดก็ยังแสดงความเป็นมืออาชีพด้วยการโพสต์ข้อความยินดีเพื่อนร่วมทีมท่ามกลางอนาคตที่ยังคลุมเครือก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาเปรยว่าพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆมีรายงานว่าบาร์เซโลนาและดอร์ทมุนด์สนใจแรชฟอร์ดไปร่วมทีมแต่ค่าเหนื่อยระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นเป็นอุปสรรคกันที่แหล่งข่าวใกล้ชิดกับแรชฟอร์ดยืนยันว่านักเตะไม่ได้มีปัญหากับรูเบน อโมริมและพร้อมที่จะลงเล่นกับสโมสรอีกครั้งถ้าหากได้รับโอกาสนะฮะ ถ้าอยากได้ก็ซ้อมให้มันดีๆสิครับโอ้โหตั้งใจหน่อยนะฮะนี่ทีมระดับแมนยูนะครับคุณมาซ้อมกากๆหรือว่าวิ่งขี่ข้าดากแลนขี่ข้าดากเขาก็บอกเห็นเรื่องโรงเรียนตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมครับ